กระทุงทองล่องเลื่อนดูเกลื่อนกลาด ไม่คลาคลาดคลอเคลียเหมือนเมียผัว มีต่างๆยางกลอกนกดอกบัว เที่ยวเดินยัวเยียย่องที่ท้องนา นกกระจาบขาบคุ้มอีลุ่มร่อน ดูว้าว่อนเวียนเร่ในเวหา เห็นยางเจ้าเศร้าจับคอยสับปลา นกกระสาซ่องซ่อง คอยย่องเดิน ผงกผงกนกอีแอ่น กระแวนกระแวน กวักเกว่าเหล่ากางเขนแขกเต้า ตัวผู้จู่โจมเจน กระโจมจับทับแห่ ขมิ้นอ่อนนอนแนบเคล้า คู่ป้อนสลอนเหลือง ไม้แก้วกลางกิ่งพิงกับกิ่งเกต ฝูงโนเรศชันขานประสานเสียง น้ำตาคลอท้ออกเห็นนกเรียง เหมือนเรียมเคียงร่วมคู่เมื่ออยู่เรือน ระกำป่ากาหลงกะลิงจับ ระกำกับเราระกำก็จำเหมือน เห็นไม้จันพี่ยิ่งฟั่นอารมณ์เฟือน เหมือนจันเตือนใจตัว ให้ตรอมใจ ต้นตะไคร้ ริมตลิ่งกระลิงอยู่ แต่ละหมู่นับร้อยไม่น้อยกว่า บินต่ำต่ำคล่ำไปใกล้นาวา แฉลบไปแฉลบมาน่าเอ็นดู กระทุงทองลงท่องในท้องทาน กระเวาจับกระวานประสานเสียง กาลิงจับกิ่งกาหลงเมียง นกเอี้ยงจับเอื้องชำเลืองดู นกหกจับแมกไม้เรียงรัน ร้องรี่รับขวัญขวัญท่านท้าว กระสากระสวนสันถึงราช จับมะสังแส้งน้าว คู่เคียงเรียงรม